สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดนะคะแนะนำในเรื่องของ ไม้ด่างนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ฝั่งนี้นะคะเขาจะเรียกกันว่าออมชมพูนะคะ ออมชมพูก็คือจะเป็นสีชมพูทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ น้องมีชื่อว่าออมชมพูด่างนะคะ ก็คือจะชื่อเดียวกันต่างกันตรงที่ว่าอันนี้มีคำว่าด่างมาด้วยนะคะ หรือเขาจะเรียกกันว่า pink spot นะคะ pink spot นะคะก็คือ pink คือสีชมพู spot ก็คือจุดเห็นไหมคะ น้องจะมีความด่างที่ใบแบบนี้ค่ะ ความพิเศษของน้องนะคะ นี่นะคะ pink spot นะคะ ส่วนอันนี้ออมชมพูนะคะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ ในส่วนของเมื่อประมาณเกือบ 2 เดือนที่แล้วนะคะ อันนี้คือ ออมชมพูด่างนะคะ จะมีราคาสูงกว่าออมชมพูนะคะ ในกรณี 2 เดือนที่แล้วนะคะ แต่ณวันนี้นะคะ วันที่ 25 กันยายน 2564 เนี่ย ก็คือตัวฝ้ายเองก็คือยังไม่ได้ติดตามนะคะ เพราะว่าตอนนี้หันมาเล่นบอนสีนะคะ ในส่วนของไม้ด่างก็คือไม่ค่อยได้เข้าไปดูเลยนะคะ อันนี้คือออมชมพู อันนี้คือออมชมพูด่างนะคะ ท่านใดที่พอจะทราบราคาณวันนี้นะคะ รบกวนคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ